ได้แล้วจ้า วันหลังมาซื้อใหม่นะจ้าลด 50% เพราะว่าเธอและเขา ถ่านไฟเก่ามันร้อนหลอกคนพลิกฟื้นแล้วคนมาทีหลังก็ยังฟื้นฟื้นกับฉันคนนี้ เธอคงบอกวิธีที่เฮ้ย เฮ้ย มานั่งตรงนี้ทำไมวะ ไอ้นาย นั่งทำหน้าเป็นลิงปี้กล้วยเลย เฮ้ย
อ่ะ เหมียวให้มากุญแจจะเอาของในรถอ่ะ ใจนะ เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
อยากรู้เหรอ ไม่ใช่เรื่องอะไรของนาย
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเมื่อกี้ได้ยินว่าคุณคริสติน่าเรียกนายว่าฮาร์ดแล้วนายตกใจวิแสดงว่านายกับคุณคริสติน่าเนี่ยเคยเป็น
เฮ้ย นี่นายรู้เหรอว่าฉันกับนีน่าเคยเป็นแฟนกันนะ อย่าไปบอกเหมียวนะ เพราะเป็นรักครั้งแรกอะรู้ไหม
เฮ้ยพูดเล่นน่ะจริงเหรอเนี่ย เอ้า นี่ตกลงนายกับคุณคริสติน่าเนี่ยเคยเป็นแฟนกันเหรอ
นี่นายไม่รู้เหรอเนี่ย
ยังไม่รู้
โอ้โห โอ้ my god เฮ้ย แกไอ้คนห้ามไปบอกใครนะเข้าใจไหม
เจนโอ้โหให้มาเอากุญแจกับพี่ฮาดนะคลานมาเหรอ
เฮ้ย
มึงทุบกูทำไมกูคันจุกกันแล้ว
เผื่อแกปากโป้งไง เหมียวจะไปของในรถใช่ไหม เดี๋ยวพี่ห้าเนี่ยไปเปิดรถให้นะมาเอาแจมา ไปเหมียวไปเถอะไป
โอ้พี่ฮาด
แหมทำเป็นชี้นิ้วเป็นญาติกับยิ่งยงหรือไงเนาะ ตัวเอ้ย
นี่หมูไม่ต้องมาตลกเลยนี่หมูเรื่องนี้ซีเรียสมากนะ
นี่มึงเห็นกูเป็นคนปากโป้งเหรอไอ้เจน
ใช่
เฮ้ย
อย่าไปบอกใครนะเข้าใจเปล่าเข้าใจไหมเข้าใจนะ จำไว้
เฮ้ย
ฮัลโหล อ๋อฮัลโหลนั่นแหละจ้า
นั่น
คือตอนนี้พี่มาของที่บ้านเพื่อนจ้าโอ้เดี๋ยวพี่ก็กลับแล้วจ้าจ้าจ้าแค่นี้นะ
ไอ้แมน
อะไร
มึงเป็นคนเก็บความลับอยู่หรือเปล่าวะ
โอ้ยเฮียหมูไม่ต้องห่วงเลยฉันเป็นคนเหยียบความลับมิดชิด
ว้ายงั้นไม่บอกงี้กะ
อ้าว เฮ้ยเฮียหมูฉันนี่นะเป็นคนที่เหยียบความลับเนี่ยกระจายเลย
เอ้ยความลับไม่ใช่ขี้เอ้ย